สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอประโยชน์ของเซลล์ไฟฟ้าเคมีค่ะ
เซลล์ไฟฟ้าเคมีคืออะไร เซลล์ไฟฟ้าเคมีนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉาย หรือว่าอาจจะเป็นการ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเคมีก็ได้ค่ะ
ประเภทของเซลล์ไฟฟ้าเคมีค่ะ หนึ่ง คือเซลล์กัลวานิก เป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเกิดจากการที่สารเคมีทำปฏิกิริยากันในเซลล์ แล้วเกิดเป็นไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ เช่น ถ่านไฟฉาย เซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่ว เป็นต้นค่ะ สอง เซลล์อิเล็กโทรไลติก คือเซลล์เคมีไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเคมี โดยเกิดจากการผ่านกระแสไฟฟ้ากระแสตรงลงไปในสารเคมีที่อยู่ในเซลล์ไฟฟ้าเคมี และทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้น เช่น เซลล์การแยกน้ำด้วยไฟฟ้า การชุบโลหะด้วยไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ
เซลล์กัลวานิกนะคะ คือเซลล์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยที่ประกอบด้วยครึ่งเซลล์สองครึ่งเซลล์นะคะนำมาประกบกันโดยใช้สะพานไอออนเป็นตัวเชื่อมให้ครบวงจรค่ะ โดยที่เซลล์กัลวานิกเนี่ยมีทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ ก็คือเซลล์ปฐมภูมิแล้วก็เซลล์ทุติยภูมินะคะ โดยที่เซลล์ปฐมภูมิเนี่ยมีทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ โดยชนิดแรกก็คือเซลล์แห้งหรือว่า dry cell นะคะ ที่ได้ชื่อว่าเซลล์แห้งเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ของเหลวเป็นอิเล็กโทรไลต์เลยค่ะ แล้วก็มักจะพบเอ่อเซลล์แห้งในตามเอ่อวิทยุเครื่องคิดเลขค่ะ ต่อมาเป็นเซลล์แอลคาไลน์นะคะ เซลล์แอลคาไลน์มีส่วนประกอบคล้ายกับเซลล์แห้ง แต่ว่าเซลล์แอลคาไลน์ใช้อิเล็กโทรไลต์เป็นโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แทนแอมโมเนียมคลอไรด์ค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันได้ชื่อว่าเซลล์แอลคาไลน์ค่ะ ต่อไปชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือเซลล์ปรอทเป็นเซลล์ขนาดเล็ก มักจะพบในนาฬิกาข้อมือ เครื่องคิดเลข แล้วก็เครื่องช่วยฟังสำหรับผู้พิการทางการได้ยินค่ะ แล้วก็เซลล์ปรอทเนี่ยมักจะให้ค่าศักย์ไฟฟ้าประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะคะ แล้วก็ให้ค่ากระแสไฟฟ้าค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ว่ามันก็สามารถให้ค่าศักย์ไฟฟ้าที่คงที่ตลอดอายุการใช้งานค่ะ
ค่ะเซลล์ทุติยภูมินะคะ ที่เรายกมานะคะก็จะเป็นแบตเตอรี่สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะคะ เราก็จะนิยมนำมาใช้เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ โดยจะประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้าทั้งหมด หก เซลล์ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นอิเล็กโทรไลซิสค่ะ อิเล็กโทรไลซิสนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่ผ่านกระแสไฟฟ้ากระแสตรง จากภายนอกเข้าไปภายในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้ปฏิกิริยาเคมีออกมานะคะ ส่วนประโยชน์หลักๆของอิเล็กโทรไลซิสนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สาม อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าเพื่อให้น้ำเนี่ยแตกตัวออกมาเป็นแก๊สไฮโดรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นการชุบโลหะและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นการที่ทำให้โลหะบริสุทธิ์ขึ้นค่ะ
เซลล์เชื้อเพลิงค่ะ เป็นเซลล์กัลวานิกนะคะ ที่เปลี่ยนจากพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิงค่ะ ไม่ผ่านการเผาไหม้นะคะ จึงปลอดมลพิษค่ะ และก็มีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องยนต์ทั่วไปนะคะ ชนิดที่นิยมค่ะก็คือไฮโดรเจน ออกซิเจนค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือกระแสไฟฟ้ารวมกับน้ำรวมกับความร้อนค่ะ ประโยชน์ของเซลล์เชื้อเพลิงค่ะ เนื่องจากเชื้อเพลิงนะคะ เป็นไฮโดรเจนค่ะ มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ดูแลรักษาง่ายนะคะ ในอนาคตอันใกล้ค่ะ ก็จะทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า แล้วก็พลังงานความร้อนค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะจะผลิตไฟฟ้าในอัตราที่คงที่ค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ สามารถประยุกต์ใช้เกี่ยวกับรถยนต์ค่ะ นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง